สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังตามหาเงินกู้สักตัวหนึ่งที่อยู่วงเงินตั้งแต่ ห้าพัน บาทจนถึง สองล้านบาทเนี่ยเรียกได้ว่าผมมีสินเชื่อตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะส่งแบบไหนแบบรายเดือนแบบสองสัปดาห์หรือว่าเราอยากจะส่งกี่บาทเนี่ยเราสามารถ control ด้วยตัวเองได้นะครับเดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ขวัญใจชาวบ้านนะครับผมแหมช่วงนี้ทำคลิปดึกอีกแล้วนะฮะก็วันนี้พูดถึงสินเชื่อหนึ่งตัวนะฮะที่เรียกได้ว่ามีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับแถมไม่ใช้สลิปเงินเดือนอีกด้วยนะเขาเพิ่มในส่วนของวงเงินที่สูงขึ้นแต่ลดในส่วนของเอกสารน้อยลงมานะเรียกได้ว่าช่วยเหลือกันเต็มที่นะครับอ้อลืมบอกไปนะฮะ สินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่สมาชิกของไทยพาณิชย์เท่านั้นที่จะยื่นกู้ได้นะครับเพราะว่าสินเชื่อตัวนี้มีชื่อว่า Your Loan นะครับผมเคยได้ยินกันหรือเปล่าครับใครที่สนใจข้อมูลที่จะสมัครหรือว่าอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้อมูลด้านล่างไว้ให้นะเพื่อความสะดวกของท่านผู้ชมนะครับผมต้องบอกก่อนจุดเด่นที่สำคัญของสินเชื่อตัวนี้คือเราสามารถเลือกในการส่งได้ว่าเราอยากจะส่งเดือนละเท่าไหร่สมมุติว่าเรากู้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะฮะเราจะส่งอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองต่อเดือนหรือว่าใครคิดว่าเฮ้ยเงินเดือนฉันออกเป็นวีคว่าทุกๆสิบห้าวันออกอะไรเงี้ยนะฮะเราจะจ่ายเป็นทุกๆสองสัปดาห์ก็สามารถทำได้เราเลือกด้วยตนเองทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นมันเลยมีความน่าสนใจนะฮะและที่สำคัญไปกว่านั้นคือดอกเบี้ยมันอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผมเคยพูดเป็นองค์รวมไปแล้วว่าถ้าดอกเบี้ยเนี่ยยิ่งต่ำกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมากเท่าไหร่นะฮะยิ่งถูกยิ่งน่าสนใจนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะตัวนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่อยากจะหาเงินเพื่อเอามาใช้ในในชีวิตประจำวันนะฮะไม่เกินผมคิดว่านะมันมันกู้ได้สูงสุดคือสองล้าน สองล้านบาท แต่ว่าคนที่จะได้สองล้านบาทเนี่ยคือโอ้โหต้องมีเงินเดือนที่สูงมากๆนะถึงจะได้แบบนั้นนะครับเราคุยกันที่หลักหมื่นหลักแสนดีกว่าวันนี้นะฮะแล้วเอ่อเขาให้ผ่อนเนี่ยทั้งหมดหกสิบงวดนะนั่นก็หมายความว่าเราผ่อนได้สูงสุดคือ ห้าปี สิบสอง ห้า หกสิบเอ่อห้าปีนะฮะแล้วรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะโอเคนะครับ ผมจะลองคำนวณสินเชื่อให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่นะในในแอปของเขาเนี่ยก็จะมีสินเชื่อแล้วก็วิธีการต่างๆเนี่ยให้ในการคำนวณนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมได้เหมือนกันหมดนะฮะ สมมุติว่าวันนี้ผมอยากจะกู้เงินสัก หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ อ่าท่านผู้ชมอยากจะกู้กี่บาทก็ลองใส่ไปได้นะครับอ่าสมมติว่า หนึ่งหมื่น บาทนะผมอยากจะกู้แค่นี้แหละใครจะใส่ สองหมื่น ก็ สองหมื่น ได้นะพิมพ์ไป สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น อะไรก็ว่าไปนะฮะ เอาแค่ หนึ่งหมื่น บาทพออ่าโอเคครับ ใส่จำนวนเงินและวันที่เราต้องการผ่อนชำระนะครับเอาเป็นว่าผมอยากจะผ่อนสักเดือนละสามร้อยหกสิบอ่ะอ่ะหรือสามร้อยอ่ะสามร้อยได้ไหม สามร้อยอ่ะเอาโอเคฮะพอคลิกปั๊บเขาจะบอกเลยนะว่าผ่อนขั้นต่ำกี่บาทผมกู้ หนึ่งหมื่น ผมอยากจะผ่อนสักสามร้อยนะ แล้วผมจะผ่อนเป็นเดือนเพราะว่าผมเนี่ยทำงานเป็นเดือนนะฮะ เอ่อเลือกวันที่ผ่อนชำระเลือกได้อีกนะอ่าสมมติว่าเงินเราออกวันที่ยี่สิบห้าผมก็เอายี่สิบห้าเลยแล้วกันนะครับผมนี่นะเขาจะคำนวณให้เสร็จสับเลยนะครับผมว่าระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยทั้งหมดสี่สิบเจ็ดงวดนะเป็นรายเดือนดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดอกเบี้ยถูกมากเลยนะ นะแล้วรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับผมเขาก็จะบอกทั้งหมดนะ อ่าโอเคทีนี้มาในส่วนของการยื่นกู้นะฮะวิธีการยื่นกู้ อ่าเราสามารถยื่นกู้ในแอปของธนาคารไทยพาณิชย์ได้นะฮะหรือว่าเราไปติดต่อทางเจ้าที่ธนาคารได้เลยนะครับแล้วก็บอกว่าต้องการที่จะกู้สินเชื่อ Your Loan นะครับผมพนักงานก็จะดำเนินการให้เรานะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะผ่านหรือไม่นะอยู่ที่ความเข้าใจในการเตรียมตัวของพวกเรานะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยนะครับผมแล้วก็ไม่ขัดสนนะฮะช่วงนี้ต้องช่วยกันนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ